จุดตายเหรียญรุ่นนี้ครับพลิกซ้ายมา อันนี้ด้านหน้าเหรียญนะ เราจะเห็นเป็นร่องตัดเป็นร่องลงไปเลยนะครับนะ แล้วตัวตัดจะเป็นตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไป ครึ่งหนึ่งฉีกขาดเห็นไหมครับ เหรียญบัวสิบเอ็ดดอกนะครับครูบาศรีวิชัยปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ตรงบริเวณกระหนกขวาตรงนี้ครับ จะมีเส้นซ้อนแตกเส้นในซุ้มข้างในครับ ถึงซุ้มวิ่งเกินออกมาครับ ข้างๆนะครับจะเป็นลักษณะหนามบัวนะครับคมๆ จะเป็นลักษณะเป็นข้อหนามเลยนะครับ ซึ่งของแท้นะครับจะมีความคมชัดมากคำว่าครูบาครับจะเป็นลักษณะหยักตรงหน้าหยักจะมีเส้นวิ่งผ่านเป็นเส้นวิ่งตัดบางๆคมๆนะครับนะเห็นไหมครับเม็ดทรายนะครับนะที่เขาใช้ออกแบบเหรียญเป็นพื้นหลังของแท้นะครับจะมีความคมชัดเม็ดทรายจะคมชัดมากพลิกด้านหลังมาครับตรงพื้นเหรียญด้านหน้านี่ครับจะมีเส้นวิ่งคมมากๆเส้นสายฝนจะวิ่งผ่านลงมาของเกสติดแต่ก็ไม่คมเหมือนของแท้นะครับเห็นไหมครับตรงยันกรอบในจะเป็นลักษณะหักข้อและจะมีเส้นวิ่งทะลุยันเห็นไหมครับตรงนี้ครับเกิดจากการแกะบล็อกผิดพลาดเห็นไหมครับจะมีลักษณะขีดในม้วนยันอุตัวแรกครับด้านขวามือเราตรงนี้ครับจะเป็นขีดคมๆนะครับวิ่งข้างใน ด้านหน้าตัวยันตรงบริเวณนี้ครับจะมีเส้นซ้อนคมๆนะครับเป็นขีดเล็กๆเป็นตัวซ้อนยันออกมาซึ่งมีความคมชัดมากๆจุดตายเหรียญรุ่นนี้ครับพลิกซ้ายมาอันนี้ด้านหน้าเหรียญนะเราจะเห็นเป็นร่องตัดเป็นร่องลงไปเลยนะครับนะแล้วตัวตัดจะเป็นตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไปสวยๆนะครับผมยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับนะ